เอาละครับ Over Top Up กับ FC 24 ภาคใหม่ของพวกเรานะครับ อย่าลืมนะครับ มีผู้ติดตามมากมายจดบริษัทชัดเจนแถมยังมีรีวิวอีกเต็มๆนะครับ พิมพ์ใน Google ได้เลยว่า Over Top Up ช่องทางติดต่อมากมายบนหน้าจออย่าลืมทักไปหาได้เลยนะครับ Over Top Up ครับ และ fifacoin.com กับภาค FIFA ภาคใหม่ที่รออยู่ ea Sport FC 24 ลดสูงสุดถึง 20% มาแล้วนะครับ search Google พิมพ์ fifacoin.com เข้าไปและกด Pop Up มีของ Pre-order ลดราคามากมายให้ท่านเลือกสรรนะครับ และอย่าลืมครับกรอกโค้ด ZEALX เหมือนเดิมลด 5% ครับ fifacoin.com ครับผม
เอาละครับ สวัสดีคนดูจากทุกช่องทางครับพวกผมกันซีลอตและ FC 24 วันนี้ก็เป็นวันพุธตรงกับวันที่จะมีแพ็กการันตีมาตามนัดนะครับ วันนี้ถึงคิวของ Bundesliga Team of the Season การันตีนะครับ ซึ่งก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7-8 หมื่น ราคาน่ารักนะครับ แปลว่า rate อาจจะไม่ดีละ เพราะว่าราคามันดูน่ารักเกินไป แต่ก็ต้องจัดนะครับ เพื่อจะมารีวิวให้ดูนะ วันนี้ยังคงมีเหมือนเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็น 80 บวก 86 บวก 83 Player Pick เดี๋ยวเราทำให้หมดนะ ผมจะทำทุกซองเลยก็เดี๋ยวในคลิปนี้ทำบุนเดสการันตีให้ดู แต่ว่า ในไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวผมไปทยอยทำต่อจนครบทุกซองเหมือนเดิมนะครับ ถามว่าแล้ววันนี้มีอะไรมาด้วย พาไปดู ลืมไปได้ยังไงนะครับ ทุกคนคงจะจำนักเตะคนนี้ได้นะ อยู่ไหนครับ อ้าวแจกฟรีเหรอ พอดีในฟุตบินผมเห็นซีลาส ที่สมัยก่อนชื่อวามันกีดูก้า แล้วผมจะบอกว่า stat มาดีด้วย นะครับ stat มาดีด้วย อ้าวคุณซาบีต่อ member รุ่นกลางนะครับ ขอบคุณมากครับ มาอยู่กันเรายาวเลยนะคุณซาบีนะ ขอบคุณมากนะครับ นะชื่นใจชื่นใจ มี ภาพขึ้นมาว่าดูซานทาดิกนะครับ ดูซานทาดิก และก็ซีลาสแต่ผมหาไม่เจอนะ ไม่แน่ใจว่าผมเข้ามาอัปเดตช้าไปหรือเปล่า แต่จริงๆมันควรมีนะครับ ขอดูอีกทีนึงครับ ไปแจกฟรีเหรออย่างนี้ ไปแจกฟรีเหรอ อ๋อ ไปแจกฟรีครับ ก็ถือว่าเป็นมิตรกับสายฟรีนะ ฮะ ไปแจกฟรีครับ ขอดูก่อนนะว่าแจกตรงไหน นี่ครับ แจกดูซานทาดิกฟรีอะเด เป็นติด บวกด้วย เครื่องหมายบวกนี่คือแปลว่า ลิงก์ได้ดีในตัวของตัวเองเลยนะครับ ยิง 5 ลูกด้วยลูกปั่นความยาก semi-pro Rivals หรือ FUT Champions เล่น 9 เกมนะครับ ความยากเดียวกันแต่ว่าต้องมีลีก ตุรกีอยู่ด้วยอย่างน้อย 3 คนนะครับ assist 6 ลูกความยากเดียวกัน ชนะ 6 เกม ความยากเดียวกันแต่ต้องมีผู้เล่นเซอร์เบียอย่างน้อย 2 คนก็รับไปเลยครับ ดูซานทาดิดเดี๋ยวผมพาไปดูพลังอีกทีหนึ่งนะครับ ประเด็นคือมันมี อูซีลาสด้วยเนี่ยสิ แจกกันอีกแล้วเหรอหรือว่า มันอยู่ตรงไหนครับ เพราะว่าผมเห็นในฟุตบินแต่ผมหาไม่เจอครับ นะ เฮ้ย ในฟุตบินขึ้นมาครับ นะ และเท้า5 skill 5ด้วยอ่ะ มันอยู่ไหนครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในเกมดีกว่า นะ เฮ้ย ผมพาเข้าไปดูนะครับก็ ต้องดูครับต้องดูตัวนี้ผมดูพลังแล้วแอบใช้ได้เลยฮะ พลังแอบใช้ได้เลยครับ เพราะว่าภาคนี้เขาเป็นการ์ดเงินไง เป็นการ์ด ผมไม่เจอนี่ เดี๋ยวนะพลังมัน90เองครับ มีคนถามสรุปอาทิตย์หน้าลีกอะไรก็ตามที่เปิดให้คนโชว์ในเว็บเมื่อวานในไลฟ์นะครับ อาทิตย์หน้าลีกเอิงครับ EA เปลี่ยนในเว็บตอนแรกเป็นลีกลาลิก้าแต่ว่า EA แก้เว็บไซต์เป็นลีกเอิงแล้วนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ก็ย้ำอีกทีครับอาทิตย์หน้าวันศุกร์นี้ ลีกที่จะเข้ามาเป็นลีกเอิงนะครับไม่ใช่ลาลิก้านะครับก็ ผมหาไม่เจอฮะเอานี่ไงอยู่นี่ไงนะครับการ์ดมันมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ แต่เท้า5 skill 5สูง6ฟุต2จบสกอร์91วิ่ง95 compose ไม่ได้แย่ ใส่ marksman strength เกือบตันนะครับ แล้ว playstyle มีทั้งวิ่ง มีทั้ง trickster มีทั้งไซก้อยมีทั้งปั่นมีทั้ง power shot สีเงินแล้วประเด็น เท้า5 skill 5ผมคิดว่าดูดีมากๆนะ ตอนเนี้ยน้องๆเม้นกันว่ามัน bug น่าจะยังไม่ขึ้นมาแต่หลังจากผมปล่อยคลิปนี้ไปอาจจะเห็นใน SBC แล้วเพราะมันเป็นการ์ดในส่วนของ การ์ด flashback นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอดูได้เลยผมคิดว่า ถ้าราคาเป็นมิตรหน่อยเนี่ยใครขาดปีกอยู่ผมว่าผมเผลอคุ้มกว่าซาเน่อีกนะครับ อ่ะแต่ยังไม่หมดครับมีนักเตะใหม่คนหนึ่งที่ผมแปล quest ให้ฟังไปเมื่อตะกี้ใช่ไหมฮะก็คือดูซานทาดิกนะครับ นี่ดูซานทาดิก เท้า 4 skill 4ไม่เท่าไหร่นะครับ work rate โอเค เล่นได้ทั้งสองฝั่งนะครับเก็บสกอร์ในกรอบดีนะแล้วก็ ความเร็วใช้ได้นะครับ สามารถใส่ HOG ก็ strength เยอะดีนะ strength 90 composure เยอะดีด้วย เรียกว่าเป็นกึ่ง playmaker เลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เท้ากับ skill move ไม่มี skill วิ่งเลยแม้แต่อันเดียวนะครับ skill ยิงก็ไม่ทองสักอันหนึ่งแต่ว่าผมชอบนะ โดยรวมๆถือว่าของฟรีก็ สายฟรีน่าจะเอาไปเล่นได้นะ เพราะว่ามันลิงก์ง่ายนะครับ มันติด playstyle ที่ลิงก์ได้เลยนะครับ แต่ไอที่น่าสนใจก็คือซีลาสนี่แหละนะครับโหมาดุเลยอะ่ะ ถ้าราคาแบบอยู่ที่ประมาณ 4-5 แสนผมว่าน่าทำมากๆเลยนะครับ ผมเองก็ยังอยากทำเลยนะ ดูจากพลังเมื่อกี้เนี่ยผมเองก็ยังอยากทำเลยครับ เรียกว่าโอ้โห ดูดีเลยอ่ะ ดูดีเลยนะครับ แต่ว่ามา ทำ SBC กันดีกว่านะครับ เริ่มจากนี่ Daily Login นะครับ ก็เคลียร์ทิ้งก่อนนะครับ Daily Login Daily Login เนี่ยมันได้ของคุ้มอยู่ดีครับ ต่อให้มันทำกันครบหมดแล้ว แต่ว่า ผมมั่นใจว่าซองมันก็ยังคุ้มนะ แต่วันนี้เราเดี๋ยวเราพวกซองพวกนี้เดี๋ยวผมไปทำในไลฟ์นะ ไปทำเปิดเล่นยาวๆในไลฟ์ แต่วันนี้ก็คือเน้นบุตรซองบุนเดสให้ดูนะครับ ซองบุนเดสใช้ rate 85 กับ rate 86 และใช้ ตัว Team of the Season 1 ตัวห้ามเป็นตัวที่ได้มาจาก FUT Champion นะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับ อยากย่อยตัวไหนก็ตามสะดวกเลยครับ ก็ search ไปที่ Team of the Season นะครับ เนี่ย แล้วก็เลือก untrade อยากย่อยใครเอาเลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยได้ซ้ำมาจนโอ้โห เยอะแยะไปหมด แต่ผมเนี่ยจะเลือกย่อยในส่วนของการ์ด บุนเดสลีกานี่แหละนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมา ซวยเปิดได้ซ้ำอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็แนะนำว่าย่อยเป็นบุนเดสดีกว่านะครับ ส่วนตัวอื่นๆ rate 86 เนี่ยก็ถัวๆกันไปนะครับ พอการ์ด Team of the Season มัน rate สูงแล้วเนี่ย เราก็ ลดลงมา rate ได้หน่อยนะครับ ก็น่าจะใส่ 85 ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่าผมเนี่ยมี 84 เยอะ ผมรู้ไง นะครับว่า untrade ผม 84 ยังมี trade ได้อีกนะครับ ผมก็พยายามย่อยๆ ถั่วๆไหมฮะ ผสม 85 ลงไปบ้าง 84 ลงไปบ้าง ก็ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกครับ แล้วแต่ว่า สโมสรใครสโมสรมันใช่ไหม ทีมใครทีมมันเราอันไหนซ้ำเยอะเราก็ย่อยอันนั้นก่อนนะครับ อ่ะ อย่างนี้เกินผมก็ค่อยๆลดใหม่ไหมผมลดไปพอดีเป๊ะนะครับ ผมใส่ 85 ไม่ได้แล้วต้องใส่นี่เลย นะครับ 86 เลย แต่อาจจะถอด 85 ออกได้อันนึงไหมไม่ได้นะครับนี่แหละวิธีการก็ต้องย่อยประมาณนี้ย่อยถั่วๆเอาครับ เพราะว่าถ้าย่อย ทีเดียวหมด rate เราจะไม่มีไว้สลับนะครับ นี่ ทำเลยนะครับผมว่าผมมั่นใจว่าจากที่ประสบการณ์ที่ผมเปิดแพ็คอะไรแบบนี้มานะ โอกาสเกลือสูงมากนะครับ โอกาสเกลือสูงมากๆ คือ ประมาณ30คนรอด1คนอะ แรงประมาณนั้นเลยนะครับ rate วิธีก่อนจะเปิดเนี่ยเดี๋ยวจะขัดลาบซะก็ ผมจะเปิดแพ็คทิ้งก่อนแพ็คหนึ่งครับ เช็คว่าตัวเราซ้ำเปล่ายิ่งช่วงนี้ bug แต่วันนี้เซิร์ฟดีแล้วนะเมื่อวานผมไลฟ์เนี่ย โอ้โหเซิร์ฟเข้าไม่ได้ผม ไลฟ์ได้แค่ชั่วโมงกว่าๆก็ ต้องล่ำลาคนดูนะเพราะว่าเซิร์ฟเด้งตลอดเลยนะครับอ่ะอันนี้คือเปิด ทิ้งละ ทีนี้เราไปย่อยต่อครับ เราไปย่อยต่อ วิธีการเช็คก็แค่มาเปิดดูแล้วก็คราวนี้ ย้ำอีกทีนะก็ เอาตัวบุนเดสไปย่อยซะ เผื่อซวยนะครับเปิดได้ซ้ำมันจะเซ็งเข้าไปใหญ่ อ่ะ อย่างนี้ใช้85ก็ง่ายๆเลย85 9ใบถ้ามีนะครับ จริงผมมีบุนเดสเยอะเลยอ่ะแต่ว่าผมกล่าวว่าถ้าซ้ำผมก็ไปย่อยต่อแค่นั้นแหละนะ อันนี้เราจะใช้85เยอะหน่อยแต่ว่าผมจะผสม87ไปด้วยนะครับผสม87ไปด้วย ก็จะเน้นเป็นทางลาลิก้าแหละเพราะว่าลีกต่อไปเป็นเอ้ยไม่ใช่ลีกเอิงนะครับพูดผิด EA เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ย่อยลีกเอิงก่อนเนี่ยถ้าย่อยได้นะครับ ย้ำแล้วว่าเป็นลีกเอิงนะครับหน้าเมื่อกี้มาแล้วนี่ หน้า loading ครับ นี้เราก็ย่อยได้นะครับทีนี้ก็มาดูว่า rate ผ่านไหม rate 85ผมผ่านผมก็จะลด rate ลงมาครับ ผมก็จะลด rate ลงมาเมื่อกี้87ผมก็จะเอา86ใส่มานะครับ86ขายไม่ได้ขายได้ พยายามเคลียร์ ให้มันสมดุลอะนะ85ผสมลงไปเพิ่มอะไรเงี้ย สโมสรใครสโมสรมันครับแนะนำยาก นะ แนะนำยากมาก เนี่ยผมก็ถอด87ออกเป็น84ไม่ได้ผมก็ใส่เป็น85ไม่ได้ผมใส่84แทน81ได้แล้วนะครับหรือใส่84แทน85ยังได้อยู่85แทน87ไม่ได้นะครับเราก็ใส่85แทน84เพิ่มไปอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ย ก็เอา85ใส่เพิ่มวิธีการประหยัดมันอยู่ที่เราละว่าเราแบบว่า มีตัว untrade เยอะแค่ไหนนะครับ มีตัว untrade เยอะแค่ไหนอย่างเงี้ยผมอาจจะใส่87แทน85ไปเลยเหมือนเดิม แต่ว่าผมอาจจะลด85ลงมาเหลือ84เพิ่มอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเนี่ยดูดิ เนี่ยไม่ได้ละได้แค่นี้ก็ พอดีโดยที่ผมไม่ได้ไปซื้ออะไรเพิ่มผมแค่จัดการทรัพยากรในคลังถูกไหมแบบว่าเอ้ย คลังมันรกตรงตำแหน่งไหนเอ้ยเรทไหนเยอะก็เคลียร์ตรงนั้นนะครับ มา คือตอนแรกเนี่ยผมชอบข้ามช็อตนี้ไปแต่ว่าผู้เล่นใหม่เขาจะขอมาครับว่าเฮ้ยพี่ ตอนทำ SBC อย่าเพิ่ง skip นะครับขอดูหน่อยว่าพี่ทำยังไง ผู้เล่นใหม่ก็ทนฟังเอ้ยผู้เล่นเก่าทนฟังหน่อยเพราะว่าผู้เล่นใหม่เขาไม่รู้นะครับ อ่ะ ทีนี้ ผมเปิดไม่ได้เพราะว่าแพ็คผมเยอะจัดนะครับผมต้องไปเปิดในเว็บแอป อ่ะผมต้องเข้ามาเปิดในเว็บแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าแพ็คมันซ้ำมันล้นนะครับนี่ บุนเดสลีกาการันตีดูของผมก่อนเลยนะครับป้าย ทัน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 โบนิเฟสนะครับโบนิเฟส ราคาเป็นแสนนะโบนิเฟส ผมก็มีคนถามเข้ามาเหมือนกันว่ามันเจ๋งป่ะพี่ มันเจ๋งไหม ถามว่ามันเจ๋งไหม คือ มันดีหมดเลย เสียอย่างเดียวมันเท้าไม่ห้ามันคล้ายๆโซลอดนะมันเป็น lengthy ด้วย มี aerial ด้วย นะ มันเจ๋งไหม เหลือแต่ AI แล้วเพราะว่ามัน boost มาจากการ์ด84 ในช่องแชทมีใครรู้บ้างว่าโบนิเฟสนั้นมีหน้าหรือเปล่า โบนิเฟสร่างกายไม่เหมือนโซลอดตรงที่ว่ามันเป็นตัวกล้ามใหญ่ครับเห็นไหม มันเป็น stocky ก็คือมันอ้วนครับมันเป็นตัวเบียดอ้วน แล้วการที่มันมี press proven น่าจะบังบอลดีอยู่นะแต่ว่าไม่อาจจะไม่เหมาะเกมเร็วเท่าไหร่ นะครับเนี่ยมีคนเม้นต์มาบอกมีหน้าเหมือนกันก็ถ้าใครเปิดได้นะก็ใส่ engine นะครับเพราะว่า strength ล้นแล้วแล้วก็เอาความคล่องหน่อยก็ได้จ่ายบอลก็ไม่ได้ จริงๆแล้วผมก็มารีวิวได้นะว่ามารีวิวได้ ผมไปเล่นก็โอ้โห playstyle เยอะแต่ว่าคดีตอนนี้นะผมอะ พูดตรงๆเลยผม อยากได้เคนครับ ผมเล็งแฮร์รี่เคนไว้แต่ว่า ราคาขึ้นแล้วเพราะว่าพอการันตีมาคนคิดว่ามันจะราคาลงแต่จริงๆไม่ใช่ไม่มีใครเปิดได้เคน ราคาก็เลยขึ้นนะครับ ก็น่าสนใจคือผมไม่ค่อยจริงๆแล้วผมผิดคอนเซปต์ไงผมซื้อคริสเตียโน่มาเก็บเงินไว้เพราะว่า trade coin มาแต่ว่า ถ้าจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบใช้ตัวแพงไงผมชอบเอาเงินไปเปิดแพ็คเล่นมากกว่านะครับจะสนุกดีนะทุกภาคเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยมาดูว่าผมจะซื้อใครมาเล่นนะ แต่โดยรวมแล้วถ้าใครเปิดได้ตั้งแต่กอเลสกามูเซล่าเคน เวียสฟิมปงกิวมาโดถามว่าผมอยากได้ใครสุดอยากได้กิวมาโด กับเดวี่ อยากได้2คนนี้ ผมมองว่าแบ็กซ้าย2คนเนี้ยโหตึงมากโดยเฉพาะกิวมาโดอ่ะตึงมากๆ IGS ในเกมสูงที่สุดในเกมไม่ใช่สูงแค่แบ็กสูงที่สุดในเกมตอนนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครเปิดได้ผมว่าใช้ยาวๆไปอ่ะนะ เพราะว่ามัน ไม่น่าจะมีแบ็คคนไหนที่ IGS แซงเขาไปเกิน 3 อันดับได้แล้วในภาคนี้ เว้นแต่การฟุตตี้ภาคนี้มันจะล้นนะ ซึ่งผมมองว่า playstyle 3 อันน่าจะสุดที่สุดแล้วภาคนี้ไม่น่าจะเกินนี้แล้วนะ playstyle ทอง แต่ถ้าท้ายภาคเข้าไปอีก หลังซีซั่นมี 4 playstyle plus ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นะผมไม่แน่ใจ ผมก็อยากจะเล่นแฮร์รี่เคนแต่ว่า ก็อาจจะเซียนไปจัดฮาแลนด์ Team of the Year มาเล่น aerial เพราะว่าผมชอบโยนหม่งมากๆเลยนะครับเตะมุมแล้วก็อาจจะอยากเล่นโยนหม่ง open play มากขึ้นอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันผมเปิดได้มูเซล่าแล้ว จริงๆเวลาผมเปิดได้ตัวละเกินล้านแล้วเนี่ยผมจะหยุดก่อน ไปรอลีกอื่นได้เปลี่ยนทีมไปเรื่อยนะ ก็ อวยพรให้ทุกคนเปิดได้ดีๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังเปิดไม่ได้อะไรนะ เอาละครับบุนเดสลีกา Team Season การันตีของคนดูอันนี้เปิดมาฮอลแลนด์อย่าบอกว่าฟิมปง โอ้โห ผมรู้เลยว่าไม่ใช่ จริงๆแล้วมาเล่นราคาเกินค่าทำแพ็คนะครับ แต่ถ้าเกิดมาเป็นแบ็คเนี่ย คุณได้4 ล้านเลยนะ มันออกมาเป็นปีกก็คือ เป็นมาเล่นนะมาตัวนี้ตัวละแสนกว่าอยู่นะครับ ยังมีราคานะสำหรับมาเล่น แต่ก็แอบลุ้นให้เป็นฟินปงอยู่ แอบลุ้นให้เป็นฟิมปงอยู่ บุนเดสลีกาการันตีจากคนดูคนต่อไป เปิดดูทีมชาติเป็นหลักนะครับ อุ๊ย ไม่ดีแล้วกูดัสซี่ ไปนี้ผมรีวิวแล้ว เรียกว่าพลิกตัวไม่เร็วอะนะ คือเรารีวิวเราได้จับเรารู้ไงตัวนี้มัน AI การพลิกตัวมันช้าไปนิดนึง คนต่อไปครับบุนเดสลีกาจากคนดูครับ เราต้องตั้งใจดูทีมชาติครับ อังกฤษอย่าบอก โอ้โห เป็นซาดอนซันโชอุ้ย ก็ถือว่าเป็นการันตีที่สมน้ำสมเนื้อนะ ราคาไม่ได้ขาดทุนมากครับ rate สูงอยู่ แต่ถ้าออกเป็นแฮร์รี่เคนก็หวานหมูเลยทีนี้นะครับ ดูก็สนุกอยู่นะบุนเดสลีกาการันตี อันนี้คนที่ทำมา2แพ็คนะ จัด Team of the Season การันตีก่อน ค่อยต่อแพ็คอื่น เยอรมัน ปีกซ้าย ดอร์ทมุนอีกแล้วนะ ดอร์ทมุนมาเยอะจริงๆ แต่ว่าใบนี้เป็นอเดเยมี่นะมีคนบอกว่าออกบ่อยมากครับ ซึ่งเขาก็มาอีกแล้วอะเดเยมี่ แต่ไม่เป็นไรทำมา2แพ็คก็ถือว่าได้ลุ้นนะครับ แต่ออกบุนเดส จี้มาเลย โอ้โห ซ้ำเปิดต่อไม่ได้อีกนะครับ ต้องดูว่าดึงกลับได้ไหมอย่างเดียว ของคนดูคนต่อไปครับบุนเดสลีกาการันตีโฟกัสที่ทีมชาติ เยอรมันได้ลุ้นหลายตัว CB ขอให้เป็นชอตเทิลแบ็ก แต่ว่า เจ้าตัวรู้ทันทีกด skip นะครับ เป็นแอนทอนนะครับ ผมย่อยทิ้งเอ้ยใจเย็นๆ อย่าวู่วาม ผมก็ย่อยทิ้งเหมือนกันนะครับ อันนี้ รู้เลยเดี๋ยวมันมีมาอีกแน่ อ้าวเรามาต่อครับ ทีมชาติเยอรมันอีกแล้วแคมเดี๋ยว เฮ้ยมาคนร้อยเหรอ โอ้โห มีคนคุมเฮ้ย ซองบุนเดสมันไม่เลวเลยนะเนี่ยซองการันตีบุนเดสแอบงามอยู่นะครับ เฮ้ยราคาเท่าไหร่แล้วตอนนี้ใน PC ไม่รู้แต่ผมว่ายังไงก็ขี้เหร่ขี้เหร่ก็คุ้มค่าทำแพ็คดูดิลงทุน 70,000 ได้มา 500,000 คุ้มนะครับคุ้มเลย เปิดคนนี้ต่อ อุ๊ยโอ้โหอันนี้ รู้เลย ธงชาติมาจบเลยนะครับ ธงชาติมาจบเลย บุนเดสลีกาการันตีจากผู้ชมทางบ้าน ไป ดูทีมชาติ จบ อุ๊ย ก็ถือว่ายังไม่จบมากพอเล่นได้กรานิชาก้าแต่ก็ถ้าย่อยอยู่ดีก็เอาโคเบลมาก็ได้เอ เห็นทีมชาติแล้วแบบ โคเบลมาก็ได้ การันตีบุนเดสลีกามาแบบรัวๆจากทางดูคนดูทางบ้านแล้วเปิดมาเป็นเยอรมันยังมีลุ้นแล้วเป็น CB ขอเป็นชอตเตอร์แบ็ก แต่ว่าเป็นเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ ไม่ตึงเท่าไหร่ไม่สุด บุนเดสลีกาจาก PlayStation คนดูทางบ้านแล้วเปิดมาโห อันนี้คือ จบเลยนะครับโบนิเฟสได้เหมือนผมอะแต่ว่า ราคามันแพงกว่าค่าทำแพ็คนะ ก็ถ้าใช้เข้ามือก็ดีไปนะครับแต่ร่างมันเป็น stocky เห็นไหมร่างหนามันจะวิ่งช่องไม่ มันต้องวิ่งออกตัวช้าหน่อย แต่ก็น่าลองเล่น นี่มีของคนดูเหลืออยู่นะครับเป็นบุนเดสลีกาการันตีอีกแล้ววันนี้มีคนรอดสุดเป็นมาโก้ร้อยแล้วเปิดมาโบนิเฟสอีกแล้วได้เหมือนผมกัน2คนนะไปลองเล่นกันดูเนี่ยไอดีนี้เขาบอกเขาหม่งเตะมุมเพิ่งเข้ามา3ลูก แสดงว่าโยนเป็นอยู่ โยนเป็นก็ลองเล่นโบนิเฟสดู เดี๋ยวผมว่าจะลองเอามาเล่นดูนะ ว่าลองเอามาเล่นดูเหมือนกัน นะก็คุ้มค่าทำแพ็คแหละมันแสนกว่า